สวัสดีครับ วันนี้จะพามา รับชมการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับกับองุ่นที่เราได้ปลูกในเข่งไว้นะครับ ซึ่งองุ่นเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเราจะทำอินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยหมักนะครับ ตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักจากเปลือกล้างของมันสำปะหลังนะครับกับขี้ไก่ที่เคยได้ลงคลิปไปตอนแรกๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักจากขี้หมู น้ำหมักปลาแล้วก็ ข้าวนะครับที่ได้เคยนำเสนอไปนะครับ ข้อดีของมูลสัตว์ก็คือเขาจะค่อนข้างหาได้ง่ายนะครับ ตามพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลไก่มูลเป็ดนะครับมูลวัวมูลควายนะครับสุกรนะแต่มูลสัตว์ที่มีธาตุอาหาร ไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสสูงที่สุดก็คือมูลค้างคาวนะครับ แต่ว่าเรา ไม่มีนะครับก็คือหาได้ค่อนข้างยากนะครับ เราก็เลยนำมูลสัตว์ที่เราหาได้ง่ายๆในพื้นที่เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลต่างๆที่ที่ได้เกริ่นไปนะครับ เราก็เอามาทำการเพิ่ม ธาตุอาหารด้วย ปลานะครับ ถ้าเราทำปุ๋ยหมักจากปลาเนี่ยจะมีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราเอามูลสัตว์เนี่ยนะครับมาหมักใส่กับน้ำหมักปลานะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มธาตุอาหาร ให้ปุ๋ยหมักเราเนี่ยให้มันสูงกว่าที่เป็นมูลสัตว์เพรียวๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ ส่วนรายละเอียดจะมา จะมาเจาะลึกนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับตรงนี้คือกำลังกำลังหาไม้ไปคนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่ที่พากย์อีกทีนึงนะไม่ได้พูดตอนที่ที่ถ่ายนะครับอ่าแล้วก็เอามูล ปุ๋ยหมักจากมูลหมูนะครับ แล้วก็น้ำหมักปลานะฮะที่เราหมักไว้นะครับที่มันเป็นแล้วนะก็มาทำการละลายน้ำนะครับ เพื่อให้ ต้นองุ่นเนี่ยเขาดูดซึมได้ง่ายนะครับ เพราะว่า เราปลูกในเข่งนะครับรากของเขาเนี่ยถูกจำกัดในพื้นที่แคบๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ใส่ในปริมาณที่มันมันเยอะได้นะครับ เหมือนปุ๋ยหมักที่หมักจากเปลือกมันสำปะหลังแล้วก็ ขี้ไก่นะครับ จริงๆมันดีนะฮะถ้าเราเอาใส่ผสมในดินนะครับ เพราะว่าเขาจะ มีอินทรีย์วัตถุนะครับ คือทำให้ดินร่วนซุยนะครับ มีช่องว่างช่องอากาศในดินนะฮะแต่ว่าถ้าเราเอามาใส่ข้างหน้าบางทีอาจจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนดินนะครับ ทีเนี้ยพอเราเอามาหมักใส่กับกากมันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการกากมันมันจะมีธาตุอาหารที่ไม่สูงเท่ามูลไก่นะครับ ถ้าเรามาใส่กับมันเนี่ยมันมันจะเป็นการเขาเรียกว่าธาตุอาหารก็น้อยลงไปถ้าโดยน้ำหนักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมูลสัตว์เพียวๆเนี่ยหมักใส่กับปลาเนี่ยธาตุอาหารมันจะเยอะกว่ากันนะครับ ถ้าน้ำหนักเท่ากันนะครับ เราต้องการธาตุอาหารที่มันสูงนะเราก็เลยเอามูลสัตว์มูลสัตว์ที่หมักกับปลาเนี่ยเอามาใส่เลยนะฮะ ก็คือที่เป็นมูลหมูกับ น้ำหมักปลาที่ได้หมักไว้นะครับ ก็เอามาละลายน้ำก็เทลงเลยเพื่อให้เขาเนี่ยดูดซึมได้ง่ายนะครับนี่ฮะ ก็จะใส่ในเข่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการราดรดลงไปที่ โคนเขาเลยนะครับ ก็จะแบ่งเท่าๆกันนะครับ ก็คือ ผมตักมาสองถ้วยที่เป็นที่เป็นชามกินข้าวนะครับ ก็คือจะใส่ต้นละชามก็ตักใส่สองชามนะฮะแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ ส่วนที่เป็นเศษตะกอนก็เทลงที่ข้างหน้าเลยนะฮะ ลักษณะนี้เลยนะครับ น้ำก็จะค่อยๆซึมลงไปนะครับก็จะค่อยดูดซึมลงไปนะครับ จริงๆธาตุอาหารเนี่ยไม่ได้แพ้เคมีเลยนะเพราะปุ๋ยเคมีเราใส่กรัมเดียวใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราใส่เยอะกว่าเคมีนะปริมาณธาตุอาหารเนี่ยก็คือเทียบเท่าได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เอาปุ๋ยหมักที่ว่าจากเปลือกล้างของมันสำปะหลังกับขี้ขี้ไก่ที่เคยได้ ได้ทำไอ้ได้ถ่ายคลิปไปนะฮะก็เอามาโปะข้างในอีกครั้งหนึ่งฮะเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเรื่อยๆนะก็จะปลดไอ้ปลดปล่อยธาตุอาหารมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินของเราของเราด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็กลิทำการเกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ จากนั้นครับ <coughs> สำคัญมากนะฮะ เอาใส่นะใส่ให้หมดเลยนะ ก็จะอยู่ที่นะฮะต้นละประมาณครึ่งคู่ถังนะครับ นะครับ สำคัญคือนะฮะ เราก็จะเอาฟางนี้นะมาปิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ รักษาความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยหมักของเราเนี่ยนะทำงานได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยแล้วก็เอามาโปะหน้านะจากนั้นก็ทำการเอาน้ำรดตามปกติเลยนะครับ ก็จะมาสังเกตดูว่านะการทำองุ่นอินทรีย์เนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับ นะก็ทำการราดรดน้ำไปเลยฮะ ยังไงก็รอติดตามอีกครั้งนึงนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่สนใจ การทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็ติดตามเป็นเพื่อนนะครับ ติดตามเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ก็สวัสดีครับ